ช่วงแนะนำช่องทางติดตามของสุพัฒน์ทีวี เพิ่มเติมจากสระแก้วทีวีค่ะ เรามีทั้งหมด 3 แพลตฟอร์มด้วยกันนะคะ Facebook TikTok และ YouTube ขอแนะนำช่องทางแรกผ่านช่องทาง Facebook นะคะ ใครที่จะติดตามช่องทางของสุพัฒน์ทีวีนะ แนะนำว่าให้โหลดแอปพลิเคชัน 3 แพลตฟอร์มนี้นะคะ เข้ามาไว้ในโทรศัพท์มือถือของทุกๆท่าน ช่องทาง Facebook หน้าตาแบบนี้กดเข้าไปเลย แล้วพิมพ์คำว่าสุพัฒน์ทีวี พิมพ์เป็นภาษาไทยได้เลยนะคะ นี่เราก็จะเห็นเป็นคำแนะนำขึ้นมานะคะ อันนี้คือเพจสุพัฒน์ทีวีของเรากดเข้าไปเลย หน้าตาของเพจนะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จะเป็นรูปของหลวงพ่อพระครูนิยุตรัตนวัฒน์เป็นภาพปก แล้วก็เป็นรูปอโรคยาอาสมสระแก้วสุพัฒน์โอสถ เป็นรูปโปรไฟล์ เข้ามาแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆที่เรานำมาอัปเดตในเพจค่ะ เลื่อนลงมานะคะ เราก็จะพบกับข้อมูลของเพจ แล้วก็การถ่ายทอดสดรายการนะคะ ในทุกๆวัน ในช่วงเวลา 8 โมงเช้าถึง 10 โมงเช้า และช่วงเวลา 4 โมงเย็นถึง 6 โมงเย็นค่ะ สามารถเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ในรายการในทุกๆช่วงเวลาเลยนะคะ นอกจากนี้เราก็มีการอัปเดตโครงการสัญจรนะคะ ที่เราได้ไปในแต่ละสถานที่ในเพจของสุพัฒน์ทีวี อย่าลืมนะคะ เข้ามาติดตามทางช่องทาง Facebook ของสุพัฒน์ทีวีค่ะ และในช่องทางที่ 2 ช่องทาง TikTok หน้าตาแบบนี้นะคะ กดเข้าไปเลย ให้พิมพ์คำว่าสุพัฒน์ทีวีเช่นเดียวกันนะคะ เราก็จะพบกับคลิปตัวอย่างประสบการณ์ของแต่ละท่านที่ได้มาแชร์ประสบการณ์กันเอาไว้ ใครที่มีประสบการณ์นะคะ หรือว่าโรคที่ต้องการดูตรงกับตัวเองเนี่ยก็สามารถเข้าไปรับชม เพื่อเป็นความรู้ในเรื่องของสมุนไพร ใครที่ต้องการจะมารับสมุนไพรก็สามารถดูผ่านทางตัวอย่างช่องทาง TikTok ได้เลย แล้วก็เข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมกดหัวใจ คอมเมนต์ แล้วก็กดแชร์ได้นะคะ สำหรับช่องทางที่ 3 นะคะ ช่องทาง YouTube นี่หน้าตาแบบนี้นะคะ ชื่อว่าสุพัฒน์ทีวี พิมพ์เป็นภาษาไทยได้เช่นเดียวกันนะคะคำว่าสุพัฒน์ทีวี ก็จะเป็นรายการสด รวมถึงคลิปตัวอย่างประสบการณ์ แล้วก็โครงการที่เราได้ไปสัญจรในแต่ละที่นำมาอัปเดตลงผ่านช่องทางของ YouTube ค่ะ ก็จะเป็นช่องทางทั้งหมด 3 ช่องทางนะคะ Facebook TikTok และ YouTube ของสุพัฒน์ทีวี ใครที่เข้ามารับชมแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ ที่เรานำมามอบให้กับคุณผู้ชมทุกๆท่านค่ะ